Wir fahren durch den Wald. Wir sind am Arsch der Welt. <laughs> Wir haben keine Ahnung, wo sind wir. <laughs> สามีบอกสามีไม่รู้เรื่องเลยอยู่ที่ไหน Am Arsch der Welt. ตอนนี้กำลังจะขับรถไปดูฟาร์มน้องหมาเยอรมันเชพเพิร์ดที่เคยซื้อน้องหมาจากที่นี่ไปสองรอบแล้ว รอบหนึ่งก็น้องแบล็กกี้ อีกรอบหนึ่งก็น้องกันดี้แบล็กกี้กับกันดี้ก็เป็นญาติกัน เป็นน้ากับหลานกัน วันนี้ก็จะมาเยี่ยมคุณแม่ของน้องแบล็กกี้ <laughs> คิดในใจว่าสามีคงไม่แบบ cheating because normally he he like to bring me where have puppy and he told me this time is no puppy, so I hope it's true. But my สามี is mafia, so he sometimes he plan you know he plan and he know that if he bring me to look puppy, then I'm fall in his game. That's not good. Oh, what that's cat?
Good.
Oh my God, a cat in a farmerland. Oh. โอเคว่าข้างนอกก็จะเขียวขจีเหมือนทุ่งนาเลย แต่ว่าเราอยู่เยอรมัน เยอรมนี เยอรมนีไม่ใช่ อุบลราชธานี <laughs> Same same but different.
ทีนี้ไม่มีข้าว
<laughs> ที่นี่ไม่มีข้าว ที่นี่เป็นอะไรสามี วี
What the fuck I know.
นะสามีพูดไม่เพราะอีกแล้ว ในวิดีโอสามีไม่ต้องพูดแบบนี้
I ไม่รู้ I ไม่ใช่
เออ
farmer.
เออ จบสามีไม่ต้องแบบ มันมันไม่น่ารัก โอเค เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงฟาร์มกันแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอให้ดู บ๊ายบาย.